ห้านักษัตรที่คุณไม่เคยแพ้ใครหรอก เพียงแต่แค่คุณยังไม่รู้ว่าสู้ไปเพื่อใคร สู้ไปไหน เป้าหมายคืออะไรเท่านั้นเองนะครับ เริ่มที่นักษัตรแรกเลยนักษัตรชวดนะครับ นักษัตรชวดเนี่ยช่วงช่วงนี้ต้องบอกว่าวิ่งวุ่นเนาะ งานเข้ามาอะไรต่างๆก็ทำหมดเลย แต่เพียงแต่ว่าพอหมดพลังปุ๊บไม่รู้ว่าเอ้ยเอาไงต่อดีนะ นักษัตรที่สองนะครับแน่นอนคือนักษัตรมะเมียครับ มะเมียเนี่ยไฟแรงมากเลยครับ ไฟแรงเวอร์เลยวิ่งวุ่นเลย แต่ส่วนใหญ่มักจะวิ่งไปผิดทางเสมอเลยเขาเรียกว่าเหนื่อยเปล่านะ จริงๆคุณก็ไม่แพ้หรอกอย่างที่พูดนะฮะนะ นักษัตรที่สามนะครับแน่นอนคือนักษัตรวอกวอกเนี่ยมีความเร็วนะฮะไม่อยู่นิ่ง ชอบทำอะไรไปเรื่อย แต่มักจะไม่ค่อยกำหนดทิศทางได้ดี มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าบางครั้งทำอะไรไปก็เหมือนสูญเปล่าโดยไม่รู้ตัวเนาะนักษัตรที่สี่นะครับแน่นอนคือมะโรงนะครับมะโรงเนี่ยจะมีโอกาสใหญ่ๆโผล่เข้ามาหลายครั้งนะครับแต่มักจะชอบทะนงตัวเองบางครั้งก็ชอบเออเอาแต่ใจตัวเองอ่ะก็เลยพลาดโอกาสดีๆไปนะครับกำหนดทิศทางให้ถูกนะและนักษัตรสุดท้ายคือนักษัตรเถาะครับเถาะเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่หาเช้ากินค่ำไปเรื่อยๆเนาะบางครั้งก็เลยไม่ได้มีหนทางวางแผนไกลห้านักษัตรนี้ถ้าวางแผนดีๆนะคุณไม่มีทางแพ้ใครหรอกคุณเชื่อหรือเปล่าถ้าเชื่อก็พิมพ์ว่าเชื่อนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าอาจารย์แบงค์คุณไม่แพ้ผมก็ไม่แพ้ไปพร้อมกันนะครับ